อืม อร่อย หอมมาก อืม อร่อย พริกสาว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบียร์แล้วก็ไออ้วน Monthly Haul นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ เป็น monthly haul ของเดือนกันยายนนะ วันนี้ก็มีของเยอะแยะเลยนะคะ โดยเฉพาะขนมญี่ปุ่นนะคะ ของ pre-order ญี่ปุ่น แล้วก็พวกของใช้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วกด subscribe ให้ช่อง iauanstory ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นี่กล่องแรกนะคะ ก็เป็นของ pre-order ญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะแนวเปิดตัวมาอย่างแรกก็ของกินเลยนะคะ เป็นไดฟุกุนะนี่เป็นไดฟุกุที่เบียร์ pre-order มาจากญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่ามีหกรสชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะชิมกันเลยดีกว่านะโอเค เขามีตั้งหกรสชาติแน่ถ้ายังไงเดี๋ยวเบียร์ขอชิมหนึ่งรสชาตินะคะ เพราะว่าวันเนี้ยขนมเยอะมาก ถ้าเบียร์ชิมทั้งหมดทุกรสชาตินะเบียร์ว่าอิ่มทานไม่ไหวแน่เลยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูอันไหนดีเนาะ สีขาวไหมน่าจะอันนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะคะ น้องหยุ่นมากเลย อืม อร่อยมากเลยอ่ะ ข้างในเป็นไส้ถั่วแดงนะคะ อันเมื่อกี้นะมันก็จะมีหลายรสชาตินะคะ แบบเป็นห่อๆอย่างนี้นะรู้สึกว่าซองนึงมีทั้งหมด สิบห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็มีรสชาติตามนี้เลยนะ หก รสชาตินะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่ออย่างอื่นกันเลยค่ะ ส่วนราคาแล้วก็ของที่เบียร์ซื้อนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะแปะไว้ให้ที่คลิปนะ กล่องต่อมานะคะ ยังคงเป็น pre-order ญี่ปุ่นอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค กล่องนี้นะคะ มีทั้งของกินได้และกินไม่ได้นะโอเค มาดูอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็น Starbucks นะคะ เป็นอเมริกาโน่นะ ที่เขามีวางขายที่ญี่ปุ่นนะคะ เบียร์ก็เลยลองซื้อมาดูสองกระป๋องนะคะ ก็คืออยากเก็บสะสมกระป๋องด้วยแหละ กระป๋องสวยดี เป็น Black Coffee Shot นะคะ เดี๋ยวเบียร์ลองเปิดชิมกระป๋องนึงเลยดีกว่านะ อืมอืมก็อันเนี้ยไม่เข้มมากนะคะ ทานง่าย คนที่แบบไม่ได้ชอบทานกาแฟอยู่แล้วนะคะ หรือแบบทานกาแฟอ่อนอะทานได้เลยนะคะ แช่เย็นๆเนาะ แต่นี้ยังไม่ได้แช่เย็นนะ ก็คือถ้าแช่เย็นๆนะ แล้วก็ทานกับพวกแบบไดฟุกุเมื่อกี้ก็ได้นะคะ หรือว่าพวกคุกกี้อะไรเงี้ยก็เหมาะเลยนะคะเบลว่าอร่อยดีนะ เออ แล้วก็กระป๋องน่ารักมากเลย คือซื้อเพราะว่ากระป๋องเลยนะเนี่ย แต่ว่ารสชาติคือโอเคด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันต่อมานะคะ อันนี้จะคือมันเป็นสเปรย์ตัวนี้สามารถเอาไว้ฉีดตามพวกหมอนที่นอนได้สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยทำให้เหมือนประมาณว่าไปฆ่าพวกแบบตัวฝุ่นไรฝุ่นอะไรเงี้ยไอ้ที่เราแพ้ตามแบบที่นอนหมอนของเรานะคะ ฉีดๆแล้วก็คือเอาไปตากแดดไว้นะคะ อันนี้บีก็เลยลองซื้อมาใช้ดูเป็น Product of Japan นะคะต่อมาอันนี้นะคะก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะ แต่ตัวนี้เป็น food grade แบบ food grade แบบที่แบบสามารถพ่นฉีดลงไปในภาชนะจานช้อนหรือว่าอาหารได้นะคะ อย่างเช่นแบบถ้าเราแบบไปข้างนอก หรือว่าเราซื้อของจากข้างนอกมาทานที่บ้านแล้วเราไม่มั่นใจแบบอาจจะเป็นของที่แบบมันอุ่นไม่ได้อีกทีนึงหรือไงเพื่อเพื่อเพิ่มความมั่นใจอันนี้ก็คือสามารถแบบสเปรย์ลงไป ก่อนทานได้นะคะ อันนี้คือเขามีผลวิจัยมาแล้วคือสามารถทานได้นะ อันนี้เป็น Product of Japan เหมือนกันนะ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเป็นขวดใหญ่ใช่ไหมคะ นี่เบียร์ก็ถามเช็คข้อมูลมาแล้วว่าสามารถแบ่งใส่ขวดน้อยๆนะคะ เผื่อเราพกไปข้างนอก เวลาเราไปทานข้าวข้างนอกอะไรเงี้ย เราแบบไม่มั่นใจอะ่ะ เราก็เออฉีดพ่นเพิ่มเพื่อความมั่นใจได้ เดี๋ยวนี้เบียร์ก็จะลองเอ่อลองใช้ดูนะคะ ว่ามันมีผลต่อรสชาติของอาหารเพิ่มไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาบอกอีกทีนึงเนาะหมดไปอีกหนึ่งกล่องนะคะ เดี๋ยวมาดูกล่องถัดไปกันค่ะ กล่องต่อมานะคะ กล่องนี้ใหญ่มาก จากร้านเดียวกันนะคะ แต่ว่าเบียร์สั่งหลายรอบนะคะ ก็เลยแบบมาหลายกล่องนะคะ ของทยอยมา เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ กล่องใหญ่มาก กล่องนี้ของเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ก่อน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของฮอกไกโดนะ อันนี้รสชาติ อันนี้น่าจะเป็นโชยุนะคะ เป็นราเมงโชยุนะหนึ่งแพ็คนะคะ มีทั้งหมด ห้า ซองนะคะ เบียร์ซื้อมา สาม รสชาตินะคะ เขามี สาม รสชาติ เบียร์ก็เลยซื้อมาลอง สาม รสชาติเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยคงยังชิมวันนี้ไม่ได้ แต่เบียร์คิดว่าเบียร์จะลองทำเป็นคลิปแบบชิมราเมงอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่าตอนนี้เบียร์ก็มีสะสมไว้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆอยากให้เบียร์ทำไหม ถ้าเพื่อนๆอยากให้เบียร์ทำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไงเบียร์จะทำเป็นคลิปแยกให้ดีกว่านะคะ นี่เป็นรสโชยุนะ น่าทานมากๆเลยเขาดูห่อใหญ่ด้วยอะ ต่อมาอีกรสชาติหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะมันจะเป็นรสชาติแบบซุปหอยเชลล์อะค่ะ เป็นของฮอกไกโดเหมือนกันนะคะ คือสั่งมาล็อตเดียวกันนะ อันนี้ในห่อคือมีทั้งหมด ห้า ซองนะคะ เป็นแบรนด์ของนิชชินนะคะ อันนี้เป็นนิชชินเป็นผู้ผลิตนะ โอเค ว่าแล้วก็อยากทำคลิปซะเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเบียร์ว่าเดี๋ยวเบียร์ทำดีกว่านะคะ จะได้แบบมาลองชิมกัน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะหาท็อปปิ้งอะไรแปลกๆมากินแกล้มกันด้วยดีไหมเนาะ โอเค อันนี้เป็นซุปหอยเชลล์นะคะ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวเบียร์เขียนแปะให้อีกทีดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนที่สั่งเนี่ยจำไม่ได้ว่ามีซุปอะไรบ้างรู้แต่ว่ามีสามอย่างเบียร์ก็สั่งสามอย่างเลยนะคะ มาดูของถัดไปกันค่ะ นี่ ขนมนะ อันนี้เป็นขนมแบบเหมือนเวเฟอร์แล้วก็เคลือบ green tea นะคะ เป็นชาเขียวนะคะ น่าจะเป็นช็อกโกแลตชาเขียวนะ เดี๋ยวไปลองแกะชิมดูนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ยี่ห้อแบบเบอร์บอนใช่ไหมใช่สิ นี่อ่ะ นี่นะ โอเค ในห่อเขาก็จะมีเก้าชิ้นนะคะ เดี๋ยวเบียร์ลองชิม อร่อยเลยแหละ เพราะว่าปกติจริงๆเบียร์ไม่เป็นคนไม่ชอบแบบกลิ่นชาเขียวจัดๆ แต่อันนี้กลิ่นชาเขียวไม่ได้แรงนะคะ แล้วก็ไม่ได้หวานมาก จะมีความขมนิดๆ แล้วข้างในมันจะเป็นเหมือนแบบแป้งกรอบบางๆ เป็นช็อกโกแลตนะคะ แผ่นแป้งมันคล้ายๆทองม้วนบ้านเราอะค่ะ แต่ว่าจะเป็นรสช็อกโกแลตไม่หวานนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบเคลือบช็อกโกแลตชาเขียวทีนึงนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลย นะคะ อันต่อมานะคะ อันนี้ตอนไปญี่ปุ่นก็เห็นคนซื้อเยอะมากนะ แต่เบียร์ก็ไม่เคยซื้อสักทีนะคะ นี่พอเขาเปิด pre-order เบียร์ก็เลยลองสั่งดูนะคะ รู้สึกว่าอันนี้ก็จะเป็นของไม่ใช่ฮอกไกโด อ่าใช่ ตัวนี้เป็น product ของฮอกไกโดนะคะ เขาบอกว่าเป็นข้าวโพด เดี๋ยวเบียร์ลองแกะดูเลยดีกว่า เพราะว่าอันนี้เบียร์ก็ยังไม่เคยทานนะ ไปญี่ปุ่นตั้งหลายทีก็ไม่เคยซื้อสักทีนะคะ ข้างในเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวแกะชิมเลย อืม มันเหมือนข้าวโพดทอดกรอบ แบบว่าแป้งข้าวโพดอะเออ แล้วเขาทำเป็นรูปป๊อปคอร์นด้วยนะ เดี๋ยวเบียร์ insert ให้ดูอีกทีละกันนะคะ แล้วก็เหมือนมีเป็นเม็ดข้าวโพดกับอบกรอบข้างในนะคะ อืม อร่อย อร่อยเลยแหละ คือมันหอมอ่ะ หอมแบบไม่ใช่หอมแบบข้าวโพดฉุนนะ แต่แบบกรอบอร่อย แล้วก็เบียร์มีความรู้สึกมันไม่เค็มมากนะคะ ตอนแรกเบียร์ก็กลัวว่ามันเออ มันจะเค็มหรือเปล่านะคะ อันนี้กล่องนี้ที่เบียร์ซื้อนะคะ เป็นกล่องใหญ่มีทั้งหมด สิบซองเล็กอยู่ข้างในนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกัน นี่ อันนี้นะคะจะเป็นขนมเป็น product ของฮอกไกโดเหมือนกันนะ เป็นมันสามสีนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นยังไง ข้างในมีทั้งหมด สิบซองเล็กๆนะคะ ลองดู กล่องน่ารักเชียว ห่อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นเหมือนแบบมันทอดสามสีนะ เบียร์ไม่เคยซื้อทานเหมือนกันนะ เคยเห็นนะ เคยเห็นที่ขายในสนามบินนะ แต่ว่าไม่เคยซื้อ เคยซื้อแต่ไอ้โปเตโต้ฟาร์มนะคะ อืม หอมกลิ่นแบบมันเลยอ่ะ อันนี้มันม่วงนะคะ อืม อันนี้มันสีเหลือง อืม อันนี้จะเป็นแบบน่าจะมันฝรั่ง อร่อยอ่ะ อร่อยเลย แล้วก็มีแบบกลิ่นหอมเหมือนแบบเหมือนเวลาเรากินมันเผาอ่ะมันจะมีกลิ่นแบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็อร่อยไม่เค็มมากนะคะ แล้วก็เขาทอดไม่ค่อยมันเบียร์ไม่แน่ใจเขาทอดเขาอาจจะอบก็ได้เนาะ มันดูไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะ อร่อยกินเพลินมากเลย เบียร์ว่าแบบถ้าถ้าแบบสมมติไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือแบบเออซื้อพีมากินอะไรเงี้ยแบ่งกันเพื่อนๆได้หลายคนเลยนะคะ กินเพลินเลยแหละนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อ ต่อมา อันนี้ไม่ใช่ของกิน ไม่ใช่ของกินบ้างก็ได้เนาะ โอเค อันนี้ปิกาจูอะไรรู้ไหม เป็นที่ใส่แมสนะคะ เป็นที่ใส่แมสคือแบบบางทีเราจะต้องมีพกใส่กระเป๋าใช่ปะ แล้วบางทีเบียร์ใช้เป็นแบบซองๆอ่ะ ซองมันก็แบบย่นไปยู่มายับไปยับมานะคะ เบียร์ก็เลยเออชอบปิกาจูด้วย แล้วก็แบบด้วยความที่เป็นสีเหลืองนะคะ น่าจะใส่ได้สักแบบห้าแผ่นได้ไหม เดี๋ยวเบียร์ลองลองใส่ดูแล้วเดี๋ยวเบียร์มาบอกทีนึง ดูดีน่ารัก แล้วก็แบบพกมันแบนใช่ปะ พกใส่กระเป๋าผู้หญิงก็ง่ายเนาะ ดูดีน่ารักอ่ะ โอเคหมดไปนะคะกล่องนี้เดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปกัน กล่องต่อมานะคะยังคงเป็นขนมญี่ปุ่นอยู่นะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยเขาดีตรงที่แบบว่าเป็นขนมพร้อมส่งนะคะเขาเหมือนแบบเป็นมีหน้าร้านแล้วก็ขายเป็นซุปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวมาดูของกันนี่อย่างแรกเลย ขนมของโปรดพี่หมีเลยนะคะ เป็นทาโร่งาดำนะคะ เบียร์แบบเบียร์ว่าเบียร์หาซื้อยากมากไม่ค่อยเจอนะคะ แล้วก็ร้านเนี้ยขายราคาดีมากๆด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นของแบบพร้อมส่งอ่ะเบียร์ถือว่าราคาเขาโอเคเลยแหละนะคะ อืม อันนี้ก็แบบหมดอายุปี สองพันยี่สิบสองเนี่ย ปีหน้านู่นของใหม่อยู่นะ ชิมไหมชิมเนาะ ชิมดีกว่า <laughs> พี่หมีขอกินก่อนนะ หอมมากเลย นี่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 แหม ให้ดูน้อยเหลือเกินเนาะ อืม เขาก็จะเป็นเหมือนแบบทาโร่ประกบงาดำนะคะ อยู่ข้างใน beauty blogger ไปอีก อร่อย ตอนแรกกินไม่เป็นนะ ก็แย่งพี่หมีกิน เออ อร่อย ทีนี้ตอนหลังก็เลยต้องซื้อแบ่งกันคนละห่อนะคะ เดี๋ยวมาดูของต่อไปกัน เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ลูกอมนม ฮอกไกโดด้วยนะ ฮอกไกโดไหม น่าจะใช่ค่ะ เดี๋ยวลองแกะออกมาดู นี่ห่อเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบห่อเม็ดเม็ดเม็ดอย่างนี้ นะ ลองชิมดู เป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ อืม อร่อยแบบหวานหวานนมนมแต่ไม่ได้หวานมาก ใครเคยกินลูกอมคูก้าไหมตอนเด็กๆ โห ดูแก่เลยเนาะ <laughs> รู้อายุเลย คือแบบตอนเด็กๆมันจะมีลูกอมนมคูก้าเนาะ แต่อันนี้มันจะแข็งๆนะ คือมันต้องอมๆไปเรื่อยๆ มันจะไม่ใช่เป็นแบบเคี้ยวหนึบนะคะ แต่แบบอืมอร่อยดีอะ อมเพลินๆ แต่เขาบอกมันเป็นลูกอมเกลือ แต่เบียร์ก็ไม่รู้สึกว่ามันเค็มนะ โอเค สรุปว่าโอเคชอบนะคะ ต่อมา อ๋อ อันนี้เป็นขนมที่แบบจริงๆเหมือนแบบในดองกี้ที่ไทยก็มีขายแล้วเนาะ คือเวลาไปญี่ปุ่นเราชอบซื้ออันนี้มากเลย เป็นอย่างเงี้ย คือเขาเรียกขนมแบบเซมเบ้อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วเป็นรสวาซาบินะคะ เวลาเบียร์ไปญี่ปุ่นนะชอบไปซื้อแบบตามเซเว่นหรือในดองกี้อะไรอย่างเงี้ย ดองกี้ที่ญี่ปุ่นก็มีขายเนาะ ชอบอะรสเนี้ยอร่อย มันจะแบบเข้มๆหน่อยๆ แล้วก็แบบเวลากินก็มีความฉุนวาซาบิขึ้นจมูกด้วยนะคะ อันเนี้ยถ้าแบบใครเจอนะแบบลองได้ เบียร์เห็นที่ไทยก็มีขายเยอะแหละนะคะ อันเนี้ย ต่อมา ยังไม่หมดนี่มันฝรั่ง เขาบอกเป็นมันฝรั่งชีส ไม่ใช่มันฝรั่งเนย ไม่ใช่มันฝรั่งชีส เดี๋ยวลองดูนะ ห่อนึงมีสี่แผ่นนะ แผ่นเป็นอย่างเงี้ย อ้าว อันนี้แผ่นแหว่งเอาไหม ให้ดูแผ่นเต็มๆ แผ่นอย่างนี้นะคะ แบบมีทั้งหมดสี่แผ่นนะคะ ในหนึ่งซองนะ เดี๋ยวลองชิมกัน เป็นเนื้อมันฝรั่งแบบมันเบาอ่ะ คือไม่ใช่เหมือนแบบกัดไปแล้วแบบเป็นแข็งกรอบใช่ป่ะ แต่แบบมันมันแบบมันมีความฟูกรอบอ่ะ เออ นุ่มๆเบาๆ เออ อร่อยดีนะ ใช้ได้เลยนะคะ ตามไปตำกันนะคะ ร้านนี้พร้อมส่งไม่ต้องรอ ส่วนอันเนี้ยเบียร์ว่าเบียร์ไม่แน่ใจว่าแบบเตซูเปอร์บ้านเราธรรมดาก็มีขายป่ะนะ แต่อันนี้มันเป็นเหมือนแบบของญี่ปุ่นนะคะ โคลอนไส้ครีมนะคะ ตัวนี้ ลองดูซิว่ามันมันครีมต่างไหม แต่ทำไมเบียร์มีความรู้สึกเหมือนเบียร์เคยเห็นตามฟู้ดแลนด์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะ ไม่แน่ใจ แต่ซื้อมาแล้วแหละ อืม หอมเลยอะ พอเปิดซองมาแบบหอมครีมเลยอะ อืม เบียร์มีความรู้สึกมันก็เหมือนโคลอนไส้ครีมบ้านเรานะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะหอมกว่า พอแกะซองมามันหอมเลย แต่สำหรับเบียร์เบียร์ว่าหวานไปหน่อย อันนี้อันนี้รู้สึกว่าหวานไปนิดนึงนะคะ หมดไปอีกหนึ่งกล่องนะ เดี๋ยวมาดูกล่องถัดไปกันค่ะ กล่องต่อมานะคะ ยังคงอยู่กับ pre-order ญี่ปุ่นนะคะ ยังไม่ move on นะ อันนี้จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะ เจ้านี้เบียร์ก็สั่งของเขาประจำแล้วก็แบบเป็นเจ้าที่เบียร์สั่ง pre-order มานานนานแล้วหลายปีมากนะคะ แม่ค้าใจดีมากนะคะ กว่าจะเก็บตังค์เนี่ยคือส่งของถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงส่งบิลมาเรียกเก็บนะ อืม อันนี้ร้านนี้แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน กล่องนี้นะคะ บอกเลยว่าว่ากันด้วยเรื่องเยลลี่นะ เป็นเยลลี่ที่เบียร์ชอบมาก แล้วตอนที่เบียร์ไปญี่ปุ่นอะเบียร์ก็ซื้อกลับมาแต่ตอนนี้เขามีออกแบบรสชาติใหม่เพิ่มก็คืออันนี้ลิ้นจี่ เมื่อตอนปี สองพันสิบเก้า ที่เบียร์ไปครั้งล่าสุดก่อนโควิดนะ มันยังไม่มีรสลิ้นจี่นะนะ เดี๋ยวเบียร์ลองชิม แล้วก็เปลี่ยนแพ็กเกจห่อนิดหน่อยนะคะ เบียร์ว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแบบห่อรุ่นเก่าอะดีงามตรงที่แบบมีซิปล็อกให้นะคะ ทานไม่หมดก็สามารถเก็บได้นะ เบียร์ขอชิมรสลิ้นจี่ก่อนละกัน เพราะว่ายังไม่เคยทานเลยรสนี้ หอมมาก นี่เขาก็จะเป็นแบบขนมมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนมัชเมลโล่แล้วก็มีความเยลลี่แบบสอดแทรกอยู่ในแบบมัชเมลโล่มันจะนุ่มๆนะแล้วก็มีความเยลลี่อืมอร่อยรสลิ้นจี่คือดีงามมันแบบหวานอมเปรี้ยวนะคะอร่อยอ่ะเป็นรสใหม่นะคะแล้วก็อันนี้เบก็ชอบมากก็คือเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นแอปเปิลกับองุ่นนะคะเดี๋ยวแกะออกมาให้ดู รสแอปเปิลนี่เปิดออกมานี่กลิ่นมาก่อนเลยนะเนี่ยหอมมากเลยเห็นไหม หอม อืมอร่อยตั้งแต่กินเยลลี่ญี่ปุ่นมาคือแบบชอบอันนี้สุดแล้วอะรสแอปเปิลก็จะแบบหวานอมเปรี้ยวนะคะแต่ว่าตัวลิ้นจี่เนี่ยจะเปรี้ยวกว่าแอปเปิลนะเดี๋ยวมาลองรสองุ่นกัน เฮ้ยองุ่นก็หอมแต่เบียร์ว่าแอปเปิลหอมกว่านี่องุ่นก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยคือไอ้ตรงขาวๆเนี่ยมันจะมีความเหมือนมัชเมลโล่เลยนะคะแล้วก็เป็นสีม่วงๆก็คือเป็นเยลลี่ อร่อย รักทุกคนชอบทุกรสนะยี่ห้อนี้มีสามรสชาตินะคะยี่ห้อคาบายะ Pure and Natural อันนี้เป็นแบบอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะเป็นรสเมลอนนะคะ อืมหอมน้องเยลลี่จะเป็นอย่างนี้นะคะกลมๆแบนๆป้านๆนะ อันนี้ไม่หวานมากนะคะแล้วก็มีความหอมของเมลอนนะคะแล้วก็มันจะเหมือนแบบดึงๆนิดๆมันจะคล้ายๆจอลลี่แบร์ค่ะแต่ว่าอันนี้จะนุ่มกว่าจอลลี่แบร์นะแต่เบลว่าเบลยังชอบอันเมื่อกี้มากกว่านะคะแต่อันนี้ก็คือแบบโอเคนะนะคะทานได้ต่อไปอ๋อแล้วกล่องนี้มีกาชาปองด้วยนะฝากกดกาชาปองมานะคะตัวไม่ไปแต่ว่ายังส่งตัวแทนไปกดกาชาปองมาให้อันนี้ที่เบลฝากกดมาก็คือเป็นน้ำแข็งใส โอเคยังต่อน้องไม่ได้นะคะเดี๋ยวเบลค่อยต่ออีกทีนึงเนาะก็หมดไปอีกกล่องนะคะเดี๋ยวมาดูกล่องถัดไปกันค่ะกล่องถัดมานะคะก็ยังเป็น pre-order ญี่ปุ่นอยู่นะคะแต่ว่ากล่องนี้น่าจะไม่ใช่ของกินแหละนะคะเป็นของร้านเดียวกับร้านเมื่อกี้เลยเบียร์สั่งไปสองรอบอันนี้จะเป็นแมสอันนี้รู้สึกจะเป็นแมสของไดโซที่ญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าเออมันใช้ดีนะคะเบียร์ก็เลยลองสั่งมาแล้วก็แบบไม่แพงด้วยนะคะเบียร์ว่าราคาแบบโอเคเลยแหละนะเดี๋ยวลองแกะออกมาให้ดูสักอันดีกว่าอ๋อกล่องนึงมีสามสิบชิ้นนะคะผ้าก็ดูนุ่มดีนะ เบียร์ว่าก็ใหญ่ใหญ่มาตรฐานนะคะสามารถปิดหน้าอ้วนๆของเบียร์ได้คือโอเคนะต่อไปนะคะมีอีกอย่างนึง แฟบคอมแพ็คมาแน่นหนาอย่างดีมากนะอันนี้จะเป็นแก้วนะคะแก้วสตาร์บัคนะอันนี้เป็นแก้วแบบแก้วพลาสติกแหละสองชั้นนะคะเก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับแบบเก็บได้ทั้งวันหรอกนะคะหนาดีนะขนาดน่าจะเป็นไซส์ tall นะคะลายน่ารักดีมีน้องหมีด้วยก็เลยแบบเออเห็นแล้วถูกใจแล้วก็แบบราคาไม่ได้แรงมากก็เลยแบบสั่งเขาหยิบมาด้วยนะคะโอเคหมดไปอีกหนึ่งกล่องนะเดี๋ยวมาดูกล่องถัดไปกันค่ะกล่องต่อมานะคะอันนี้ก็เป็นขนมอยู่นะคะเป็นขนมที่ร้านที่เบียร์เคยสั่งนะถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นพายสับปะรดแหละแต่ว่าอันเนี้ยเขามีแบบใหม่ก็คือเป็นรสสตรอเบอรี่เดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่แพ็กเกจน่ารักมากดูสิเป็นพายข้างในเป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะเบียร์เรียกพายตัวหนอนนี่น้องสีสันน่ารักมากเลยอะน้องมีหลายสีนะคะมีสีชมพูเข้มสีชมพูอ่อนนี่นี่ อืม อร่อยแป้งบางไส้เยอะนะคะแล้วก็ไส้อาจจะอมเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่นิดนึงนะคะแล้วก็บอกเลยว่าไส้เยอะแป้งน้อยมากนะคะอร่อยร้านนี้ไปสั่งตามกันได้แต่ว่าต้องเหมือนแบบ pre-order นะคะเพราะว่าเขาทำแบบทำได้ทีละไม่เยอะนะคะเขาก็จัดออเดอร์อะไรเงี้ยลองไปติดต่อดูนะกล่องต่อมาหนักจังถ้าจำไม่ผิดเป็นแอลกอฮอล์หรือเปล่าเนาะเป็นของใช้บ้างเหอะเนาะของกินเยอะมากนี่เป็นแอลกอฮอล์จริงๆด้วยค่ะที่บอกว่าจริงๆด้วยค่ะคือสั่งนานจนจำไม่ได้นะคะว่ากล่องไหนเป็นอะไรนะอันนี้ขวดหนึ่งลิตรนะคะแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็ซื้อไปแบ่งใส่ขวดได้นะ คืออันเนี้ยที่ซื้อเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่มีกลิ่นกลิ่นอ่อนมากเพราะปกติเวลาซื้ออะเบียร์เจอแบบกลิ่นแรงๆบางทีไม่ไหวอะมันฉุนอะแล้วแบบบางทีเราต้องใช้ใช้บ่อยมากเลยยิ่งออกไปข้างนอกยิ่งต้องใช้เนาะเดี๋ยวเบียร์ลองดมดู อืมแทบไม่มีกลิ่นเลยดีดีมากเลยนะคะนี่อันนี้ยี่ห้อนี้นะคะเดี๋ยวเบียร์แปะร้านไว้ให้นะคะร้านนี้เขาขายหลายอย่างเขาขายพวกแบบอุปกรณ์เครื่องครัวน่ารักน่ารักเยอะเลยนะคะของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเบียร์ก็สั่งมาแต่เดี๋ยวแบบจะแตกออกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่าสั่งมาหลายอย่างเหมือนกันกล่องต่อมานะคะนี่จากร้านเดียวกับร้านเมื่อกี้แหละแต่อันนี้แบบสั่งรอบหลังนะ แก้วน้องแมวนะคะทำไมเขาไม่ทำแบบว่าเป็นน้องแมวหน้าตั้งเป็นน้องแมวห้อยหัวอย่างนี้นะน่ารักมากเลยอ่ะนี่เป็นน้องแมวอย่างนี้ใบใหญ่กว่าที่คิดนะตอนแรกเบนคิดว่าจะใบเล็กกว่านี้นะแต่ว่าดูแล้วน่าจะไม่ได้จุมากนะคะแบบทานน้ำได้หรือแบบทานเป็นกาแฟน้อยๆถ้วยน้อยๆได้ถ้าแบบเบียร์ใส่กาแฟในแก้วนี้เบียร์ว่าเบียร์ต้องทานสองรอบแน่เลยนะน่ารักเป็นแก้วสองชั้นนะคะกล่องนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะภูมิใจนำเสนอมากเลยคือเป็นสกอตไบรท์อะจะเป็นสกอตไบรท์ที่แบบเบียร์ว่าเบียร์ไม่กล้าใช้แน่เลยน่ารักไหมอะสกอตไบรท์มือแมวนะคะอันนี้มือฮารุนะอันนี้มือของท็อปปี้นะเบียร์ก็คงจะซื้อมาเก็บประดับโซนห้องครัวของเบียร์นะคะไม่กล้าใช้หรอกเสียดายน่ารักหมดแหละกล่องนี้เดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปกันค่ะ มาดูอันนี้บ้างอันนี้ก็เป็นเครื่องครัวนะคะ <laughs> ช่วงนี้ซื้อเยอะเพราะว่าทำกับข้าวกินเองบ่อยแล้วก็ทำครัวบางทีก็ทำคลิปแบบลง TikTok ลง story บ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวว่าจะแบบกลับมาทำไอ้อ้วนคิทเช่นแบบจริงจังอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีอุปกรณ์ครัวเนาะวิญญาณแม่บ้านเข้าสิงสิ่งนี้คือที่สไลด์ผักนะคะซึ่งมีหลายใบมีดเขาจะออกมาหลายหลากหลายรูปแบบมากนะคะมีแบบสไลด์อะไรแครอทอะไรกระหล่ำฝอยอะไรพวกนี้นะคะแบบเบียร์ยังไม่เคยใช้เหมือนกันแต่ว่าคิดว่ามันควรจะมีอยู่ในครัวของเรานะคะเบียร์ก็เลยเออสั่งมานะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะนะโอเค ชอบอยากได้มานานแล้วแล้วก็แบบตัดสินใจซื้อเพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ใช้จริงๆแหละนะคะ อ่ามีอีกอย่างหนึ่งของกล่องเดียวของเมื่อกี้นะคะนี่ที่ปั่นพริกอะพริกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเบียร์อยู่เป็นคอนโดใช่ปะจะมานั่งตำปกปกปกสับสับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกไงอันนี้ก็เลยแบบซื้อเป็นแบบปั่นสำเร็จมาเลยนะคะเขาก็จะมีเป็นสาย ยู เอส บี แบบนี้นะเราก็คือแบบชาร์จชาร์จได้แล้วก็เวลาใช้อะก็คือแบบกดเงี้ยพอแบตหมดเราก็ค่อยไปเสียบชาร์จใหม่นะคะสะดวกสบายดีมากเลยนะหรือว่าถ้าแบบสมมติเราไปเที่ยวไปแคมป์อะไรเงี้ยเบียร์ว่าก็เหมาะนะกล่องต่อไปนะคะอันนี้จำไม่ได้ว่าอะไรจำไม่ได้จริงๆอ๋อ ขนมยังมีขนมอีกกล่องนึงลืมไปเลย ขนมอีกแล้ว ขนมญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เบียร์ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่แบบถามคนขายเขาบอกว่ามันเป็นขนมกรอบๆคล้ายๆเซมเบ้เค็มๆแล้วเขาบอกว่าข้างในมันเป็นตรงกลางเป็นชีสนะคะห่อหนึ่งมีสิบสองอันเล็กๆนะเดี๋ยวมาดูกัน นี่น้องเป็นอันเล็กๆแบบนี้อย่างนี้นะคะ ตรงตัวแป้งกรอบๆมันก็จะเค็มๆมันคล้ายๆขนมเซมเบ้ที่มันเป็นเหมือนแบบเค็มๆกรอบๆเป็นเหมือนข้าวทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเค็มน่าจะเป็นเค็มแบบพวกซอสโชยุเนอะแล้วก็ตรงกลางเขาจะเป็นชีสตอนแรกเคี้ยวไปไม่รู้สึกว่าแบบได้กลิ่นชีสนะคะแต่แบบพอกินแบบหมดทั้งคำอะไรอย่างเงี้ยเออถึงได้รู้สึกว่าเออมันมีกลิ่นชีสลอยขึ้นมาหน่อยนึงนะคะแต่เบียวว่ามันเค็มไปหน่อยนะไอตัวแป้งเนี่ยนะเบียวว่ามันเค็มไปนิดนึงเนาะต่อมามาด้วยกันคือจริงๆอันเนี้ยมันมีอยู่ในคลิปที่แล้วแล้วนะคะขนมอันเนี้ยเป็นคุกกี้ชีสนะก็อันเนี้ยกินแล้วมันถูกใจแล้วทีนี้เขาก็แบบมีเปิดให้สั่งได้อีกนะคะห่อหนึ่งมีทั้งหมดสิบสองซองนะคะ หอมคือแบบตัวคุกกี้อะหอมเนยบางๆแล้วตัวชีสข้างตรงกลางอะก็เหมือนแบบเค็มๆอารมณ์มันเหมือนกินแบบครีมชีสนะคะอันเนี้ยอร่อยอันเนี้ยพูดได้เลยยังไม่ไม่ต้องชิมก็พูดได้เพราะว่าคลิปที่แล้วอะมีสั่งไปแล้วรอบนึงแล้วก็อันเนี้ยสั่งรอบสองแล้วนะคะอร่อยอร่อยอันเนี้ยอร่อยแต่เขาบอกว่าเหมือนมันจะขายตามฤดูกาลนะอาจจะแบบไม่ได้มีขายตลอดทั้งปีนะคะมาขายเป็นช่วงๆเนาะเดี๋ยวมาดูอีกกล่องกันนะคะกล่องนี้เป็น pre-order ญี่ปุ่นเหมือนกันกล่องนี้เป็นอะไรนะ ขนมอีกแล้วนี่ขนมอันนี้นะ เขาบอกตรงกลางเป็นชีสอีกแล้วคือเบียร์ก็ชอบทานชีสนะคะเวลาเห็นอะไรที่มันแบบมีชีสชีสน่าทานเนี่ยก็ชอบซื้อมากินนะเป็นก้อนๆเหมือนลูกอมทอฟฟี่อย่างนี้นะคะ อันนี้แกะออกมาได้กลิ่นชีสเลยอะ อืม คล้ายๆอันเมื่อกี้คล้ายๆอันไหนอะคล้ายๆอันนี้ แต่ว่าอันนี้เขาทำเป็นรูปร่างแบบกลมๆกว่านะคะเหมือนทอฟฟี่แล้วก็คือมันก็จะเค็มๆกรอบๆข้างนอกใช่ไหมคะแล้วก็เป็นชีสข้างในแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเบียร์ว่าได้กลิ่นหอมชีสมากกว่านะยังไม่หมดมีอีกอันนึงตัวทาขนมปังนะคะเป็นรสเนยน้ำตาล อืมคือเนยน้ำตาลเลยนะเดี๋ยวเบียร์ลองชิมเดี๋ยวล้างมือก่อน เดี๋ยวลองป้ายชิมนิดนึง มันเป็นแบบเนยน้ำตาลเลยอะแบบเนยผสมน้ำตาลแล้วก็เอามาทาขนมปังเออเบียร์ว่าแบบมันโอนะคือเวลาเรากินถ้าเราทำเองเราต้องทานเนยเสร็จแล้วเราค่อยๆเอาน้ำตาลมาโรยใช่ป่ะแต่อันนี้คือแบบป้ายปืดปืดปืดแล้วก็จะเข้าเตาติ้งไม่ติ้งหรือจะกินเลยก็โอเคสะดวกดีนะคะแล้วก็เขาไม่หวานจัดนะแล้วก็หอมๆเนยดีนะคะอันนี้โอเคไปดูกล่องถัดไปกันอันนี้นะคะเป็นซองอันนี้เป็นเคสนะเคส iPhone ของเบียร์เบียร์สั่งมาเป็นงานซาริโอนี่โพจากกนะเป็นเคส iPhone นะคะ iPhone สิบสอง Pro Max iPhone สิบสาม หรือเปล่าไม่รู้กำลังจะออกนะคะไม่รู้เขาใช้ชื่อ iPhone สิบสาม ไหมแต่ว่าเบียร์ว่าเบียร์ก็ยังจะใช้เครื่องนี้ไปต่อเดี๋ยวลองใส่ดูเลยนี่น่ารักไหมโปจากโกะตอนเด็กๆเบียร์ชอบมากเลยนะโปจากโกะเนี่ยนะแล้วก็อันเนี้ยตรงข้างหลังมันจะนูนหน่อยๆนะคะเวลาเราวางไว้กับพื้นเงี้ยพื้นโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบตรงกลางมันนูนใช่ป่ะมันก็ทำให้ตรงเลนส์กล้องเนี้ยมันไม่แบบโดนคูดๆกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะเออดีน่ารักหนาหน่อยแต่ว่าก็ดูแข็งแรงดีนะคะเดี๋ยวไปดูกล่องถัดไปกันค่ะ นี่กล่องนี้กล่องใหญ่เลยนะน่าจะเครื่องครัวแหละ อุ้ยเป็นจานนะคะเบียร์สั่งมาสองใบนะอันนี้เป็นจานเล็กไว้ใส่แบบพวกขนมคงขนมเค้กนะคะเดี๋ยวนี้เบียร์ก็ชอบแบบถ่ายคลิปลงพวกแบบ TikTok นะคะไปติดตามกันได้นะคะ TikTok iauanstory นะคะน่ารักดูสิขนาดกำลังใส่เค้กน่ารักเลยนะโอเคต่อมาเป็นลายนี้อันนี้เป็นจานข้าวก็ได้นะน่ารักเนาะดูดิเป็นตัวน้องสมายยิ้มยิ้มนะคะน่ารักดีนะขนาดแบบทานข้าวได้อะทานข้าวได้เพราะว่าก้นค่อนข้างแบบลึกนิดหนึ่งนะอะดูด้านนี้โอเคนะคะโอเคร้านนี้ก็แม่ค้าน่ารักนะคะแล้วก็ แพ็คของมาดีมากเลยนะช่วงนี้ก็จะซื้อพวกข้าวของเครื่องครัวเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าหัดทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ่ายคลิปด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกล่องถัดไปกันค่ะนี่นิวอันนี้คือเป็นอะไรอะที่ปิ้งย่างอะค่ะเป็นตัวกระทะปิ้งย่างนะคะเป็นแบบ เป็นโลหะเลยนะคะอย่างเงี้ยก็คือสามารถตั้งกับเตาแก๊สได้เลยนะจริงๆเบียร์มีเป็นเตาที่เป็นไฟฟ้านะคะแต่เบียร์มีความรู้สึกมันมันย่างไม่สะใจเหมือนเตาแก๊สเนอะเบียร์ก็เลยซื้ออย่างเงี้ยมาแล้วก็เดี๋ยวแบบตั้งบนเตาแก๊สแล้วก็ปิ้งเลยนะคะแล้วก็เขามีรูตรงเนี้ยเอาไว้ระบายแบบไอ้ตรงที่แบบเวลาเราย่างแล้วมันจะมีน้ำมันของแบบเนื้อสัตว์ออกมาเนอะเราก็แบบมาตั้งแล้วก็เอาถ้วยมารองตรงนี้เขาก็จะไหลลงมาเพราะว่าลักษณะกระทะเขาจะเป็นเทลงแบบนี้ นะคะนี่ชอบชอบมีความสุข <laughs> ไปกินข้างนอกไม่ได้ก็กินในนี้ไปก่อนนะคะเย่เดี๋ยวมาดูกล่องถัดไปกันค่ะ กล่องต่อมาอันนี้เป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะ แนวเป็นกระเป๋านะเป็นกระเป๋าโค้ชนะคะใบนี้เมียก็แบบเล็งๆอยู่นานแล้วแหละคือจริงๆใบเก่าของเบียร์มันก็เป็นโค้ชใบใหญ่ใบใหญ่กว่าใบนี้หน่อยนึงแหละแต่ทีนี้ว่าช่วงตั้งแต่โควิดมาเนี่ยอุปกรณ์ในกระเป๋าคือเยอะมากแบบไหนจะทิชชู่เปียกแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์หลายสิ่งมากนะคะไหนจะแมสอีกนะแล้วคืออันนั้นกระเป๋าใบนั้นมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นช่องเดียวโล่งๆเลยนะคะแล้วก็มีแค่แบบซิปเอาไว้ใส่แบบเหมือนของเล็กๆรูดซิปปิดนิดนึงตรงที่แบบติดกับผนังกระเป๋าใช่ป่ะแต่ใบเนี้ยเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ยมีช่องช่องแบ่งนะคะซ้ายขวาแล้วก็มีช่องซิปตรงกลางไว้ใส่เป๋าตังอะไรเงี้ยเนาะซึ่งแบบเบียร์ว่ามันสะดวกดีตรงที่แบบว่าเขาเหมือนแบ่งของให้เราไปในตัวอะไรเงี้ยฝั่งนี้เป็นอะไรฝั่งนี้เป็นอะไรนะคะมันก็เลยทำให้แบบเบียร์ว่าหยิบจับของง่ายดีนะคะนี่เบียร์ก็เลยสั่งมานะคะร้านนี้อยู่ใน Shopee นะคะเอ่อเบียร์เช็คดูแล้วเพราะว่าร้านเนี้ยเบียร์ซื้อมา สองสาม ครั้งแล้วแหละเช็คดูแล้วว่าเออของแท้นะคะแล้วก็ร้านเขาก็เหมือนแบบเปิดมานานนะคะแล้วเบียร์ก็ลองเช็คดูกับใบที่เบียร์ฝากน้องซื้อมาจากที่อเมริกาอะไรเงี้ยเออมันก็เช็คดูมันก็คือเออของแท้แหละนะอะไรเงี้ยก็เชื่อถือได้นะคะถ้าไงก็ลองตามไปดูที่ Shopee กันนะคะวันนี้ของส่วนใหญ่ก็สั่งมาจาก Shopee ซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็บางส่วนก็สั่งจากในหน้าเพจ Facebook อะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าบางร้านก็เป็น ไอ จี นะคะเดี๋ยวทุกร้านเนี่ยเบียร์ก็จะแปะไว้ให้ในคลิปนะคะแล้วก็จะมีใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะเผื่อใครอยากจะตามไปซื้อนะคะก็สามารถกดลิงก์ปุ๊บถึงร้านซื้อได้เลยสะดวกสบายมากนะคะโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่หมีแล้วก็ช่อง iauanstory ด้วยนะคะเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเยอะเลยนะคะช่วงนี้อาจจะยังไม่มีคลิปเที่ยวนะเพราะเราก็แบบไปเที่ยวไหนไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเริ่มเดินทางได้แล้วอะไรเงี้ยเบียร์ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตอนนี้อาจจะเที่ยวในประเทศไปได้ก่อนเนาะโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา ย มีหมีแอบกินขนม มีความสุขไหม
มีถั่วแดงแน่เลย
อืม
มีความสุข
พอว่าแกะห่อเสร็จเรียบร้อยก็จะได้กินขนมเยอะๆแบบนี้
ใช่ รอมาหลายวันละอันนี้อร่อย